สวัสดีครับ ศึกษา แนะนำและแบ่งปันในคลิปนี้กับผมก้างนาโค ก็มีชุดของหลวงปู่แหวนมาแนะนำแบ่งปันกันนะครับ องค์แรกนะครับ ก็สภาพสวยเลยทีเดียว หน้าตาพิมพ์ทรงแบบนี้ ก็เขาเรียกเหรียญพปลพิมพ์เล็กนะครับแบบนี้ แต่ชื่อจริงๆก็คือเหรียญสร้างตึกพยาบาล ดูครับ บัวเป็นเม็ดเด้งๆคมๆเลย ถือว่าสวยนะครับองค์นี้ เส้นผมคมชัดเจน พิมพ์หน้า พิมพ์ตาคมชัด จมูกโด่ง ความคมชัด นี่นะครับ ถือว่าสวยเลยองค์นี้นะครับ เนื้อทองแดงลมน้ำตาล นี่ คมชัดแทบไม่ผ่านการใช้เลย สวยๆเลย ตรงนี้นะครับที่เขาเรียกพปลแบบนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ปี 2521 นะครับ นี่เนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับ ใครที่มองหาอยู่รุ่นนี้ ตรงนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ ตรงนี้ก็เอาเบาๆนะครับ ทักเข้ามานะครับ เอา 450 บาทเท่านั้น องค์ต่อมาก็จะเป็นเหรียญดีปีลึกนะครับ ราคาเบาๆ เขาเรียกหน้าตาพิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ เขาเรียกเหรียญรวมสิทธิ์นะครับ เต็มๆก็คือเหรียญรวมสิทธิ์สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต นี่นะครับ ประชุมทั่วประเทศที่วัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพปี 2518 ตรงยันตรงนี้ก็จะมองเห็นเป็นจุดไข่ปลา 3 จุดเรียงกันลักษณะแบบนี้นะครับ ความคมชัด สวยงาม นี่นะครับ รวมสิทธิ์สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับเขาเรียกเหรียญรวมสิทธิ์นะครับ ปี 2518 หลวงปู่แหวนสุจิณโณ องค์นี้ก็สภาพพอสวยนะครับ นี่กำลังสวยเลยแหละ หน้าตาแบบนี้นะครับ หูหนาๆ ดูความคมชัดนะครับ เหรียญดีปีลึกอีกหนึ่งรุ่น รวมสิทธิ์สายพระอาจารย์มั่นปลุกเสกหลายองค์เลยทีเดียวนะครับ นี่เนื้อทองแดงลมน้ำตาล สภาพก็พอสวยนะครับ องค์นี้ก็เบาๆนะครับ เอา 450 บาทเท่านั้น ต่อมาก็เป็นเหรียญยอดประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ แบบนี้นะครับ พิมพ์ทรงรูปไข่นั่งเต็มองค์ คอเอียงๆแบบนี้ นี่นะครับ เขาเรียกเหรียญรุ่น JD 84 นี่นะครับพิมพ์หน้าหลวงปู่แหวนจะแบบนี้นะรุ่นนี้นี่ ต้องแบบนี้คมชัดเจน ดูความคมชัด นิ้วมือใหญ่ๆคมๆชัดๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ตรงร่องนี้จะมองเห็นเป็นจุดไข่ปลากลมๆชัดเจน แบบนี้ ฟอนต์พ.ศ. 2517 จะเป็นตัวจมแบบนี้นะครับจมลงไป องค์นี้ก็รมดำสวยๆนะถือว่าสวยเลย แบบนี้นะครับ พลิกมาด้านหลังนี่ก็องค์นี้จะต่อโค้ด นี่โค้ดจะแบบนี้นะครับ องค์นี้ตอกได้เต็มใบเลยนะครับโค้ดนี่ รุ่น JD 84 วัดจัดสร้างนะครับ JD นี่ต้องคมชัด แบบนี้เลย ชมชัดลึกๆเลยนะครับ สำหรับเหรียญรุ่น JD 84 ปี 2517 เป็นเหรียญปีลึกๆที่ทางวัดจัดสร้างนะครับองค์นี้สภาพถือว่าสวยเลยนะครับ สวยๆแบบนี้ก็องค์นี้ เอา650 บาทเท่านั้นนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลย ต่อไปนะครับเป็นองค์สุดท้ายอันนี้ไม่ใช่เหรียญของหลวงปู่แหวน แต่เป็นเหรียญ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโล เป็นเหรียญ ละขันนะครับไม่ทันพระอาจารย์ฟั่นแต่ก็ได้หลวงปู่ขาวปลุกเสกให้นะครับเหรียญรุ่นนี้ เป็นพิมพ์นิยมสุดนะครับพิมพ์ยืนแบบนี้หน้าตาจะ แบบนี้นะครับ นี่หน้าตาพระอาจารย์ฟั่น ความคมชัด สวยงาม51 พรรษานะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโล เขาเรียกเหรียญละขันนะแบบนี้แล้วก็เป็นพิมพ์นิยมสุดคือพิมพ์ยืนถือไม้เท้าแบบนี้ นะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลสภาพสวยๆเลย พระฟั่นอาจารโล นี่นะครับละขัน อันนี้ออกปี 2520 นะครับเสกโดยหลวงปู่ขาวอนารโย ก็เอามาแนะนำแบ่งปัน นะครับราคาเบาๆ องค์นี้เอา350 บาทเท่านั้นนะครับท่านที่สนใจรุ่นไหนองค์ไหนทักเข้ามาได้เลยนะครับแบ่งปันเบาๆกันเลย